ขอมอบดอกไม้ <laughs> ในสวน ให้ให้ลุงโทมัสเนาะพี่น้องงามคักนุ่นอุ้ยงามคักพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ อีกทีเนาะจ้าเนาะวันนี้ก็มาเก็บเห็ดกับลุงโทมัสหาส่องเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลุงโทมัสสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับงามๆดิยกมือด้วย ยกมือแบบเนี้ย
สวัสดีครับ
สองมือสองมือสองมือ Zwei Hand
สวัสดีครับ
<laughs> พี่น้องจ๋า <laughs> พาฝรั่งหาเห็ดเนาะอย่าว่ากันเด้อจ้ะก็สอนกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะมีเมียคนไทยอ่ะหาเห็ดไป หาเห็ดคือเก่าพี่น้องจ้ะไหนกลับมาตรงไหน ไหนเห็นเห็ดไหน โอ้นี่เอาเก็บดู นี่โอ้ยขายาวนู่นอีกดอกนึงจ้ะพี่น้องอืมอีกดอกนึงนี่ อืมนั่นนั่นอีกข้างนึงโอ้โอ้โอ้เปิดกล้องมาก็เห็นเลยเนาะพี่น้องนู่นเห็ดมาจ้ะเนาะนี่ เปิดกล้องมาก็เห็นเลยโทษนะนะอืมเห็ดหนาหนาวโอ้ยดึงออกพี่น้องเลย
Aber das ist kein guter Pilz. Guck mal.
นี่พี่น้องจ๋ามันเห็ดอะไร คือเขาเก็บบ่เนี่ย มันสีม่วงม่วงๆแม่จ้ะนี่ ดูดูเนี่ย เนี่ยข้างล่าง ข้างล่างพี่น้องเนี่ย เต็มไปเบิดเลย กินได้บ่พี่น้อง นี่ แชร์สู่กันฟังเด้อจ้ะนี่จะเป็นแบบนี้พี่น้องจ้ะมันสีม่วงเนาะจ้ะดอกดอกสีม่วงพอเปิดนี่ออกมาก็จะเป็นสีม่วงคือกันเนาะจ้ะเนาะใครรู้จักก็บอกยายมินน้ำเด้อจ้ะ Mach du immer hier schön. โอ้ย งาม พี่น้องงามเนาะ ว่าได้ ฟอนเนี่ยเลย
Kaputt schon, ja. Ja, drüben.
ไหนไหนไหน
Ja. Ja. Aber schon kaputt auch.
โอ้ โอ้เสียแล้วลุง โอ้ยขางามคักเนาะ อืม อืม
Dann, dann ist da wirklich. Jetzt ist, jetzt ist unten, ja, jetzt.
Ja, unten besser. Gib mal her. Kannst du Video von mich laufen? พี่น้องป่าดอกไม้ที่เราเคยผ่านเนาะตอนนั้นเนาะ ดอกไอเขาเรียกอะไร ดอกไม้ป่าเนาะนี่ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย Kannst du aushalten hier? Ja.
Was?
เห็ดขาเหลืองพี่น้องโอ้ยดอกใหญ่คักตุน นี่อีกพี่น้องมา นี่อีกดอกหนึ่ง อืม อ่อนซ้อนเนาะ Schön oder Thomas? Wahnsinn, schau mal hier. โอ้ พี่น้องจ้า ดอกงามคัก อืม นี่อีก นี่ ขอมอบดอกไม้ <laughs> ในสวน ให้ให้ลุงโทมัสเนาะพี่น้องงามคักนุ่นอุ้ยงามคักพี่น้องจ้า งามหลาย โอเค โอ้ แก่ยังล่ะลุงโทมัส ปาดยังดีๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวดูข้างในก่อน โอ้กินได้อยู่พี่น้องแต่บ่เอาดอกมันเฒ่าแล้ว มาดูดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ สองดอก โอ้ยังงามอยู่ นี่เด้ ดอกนี้เด้ อันนี้ก็ยังงาม แป๊บเดียวพี่น้องจ๋า ไหนตรงไหน นี่เลย มา อืม อืมพี่น้อง เฮ็ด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  นู่น ไปน้ำไปเลยเฮ็ดอยู่ตรงไหนลุงโทมัส นี่ โอ้ ว้ายขาแน่นคักพี่น้องนู่น หืม สองดอก ดอกนี่คืออีเถ่าแล้วเนาะ ดอกนี่เบบี้กำลังมา โอ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่น้องติดกันนู่น โน่น โอ้ยแกง เห็ดผึ่ง เก่าลัก ปาดดูขาพี่น้องจ๋า โอ้โอ้ นู่น เฮ้ย เสียงนกอีการ้องพี่น้อง ว้า นี่พี่น้อง สวยๆ นนเถ่าแล้วนู่น โอ้ งาม
So.
Mach mal hier. อืม
Ja, also ist nichts drauf. Jetzt ist er drauf.
อื ม แป๊บเดียวพี่น้อง จ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดแป๊บเดียวเนาะจ้า วันนี้เก็บไปแกงเนาะ ก็ได้เห็ดนี่แกงแล้ว กลับบ้านกันพี่น้องจ้า ไป